ไม่น่าแม่มันร้องลั่นเลย ลูกนกตกรังเหรอ ไหนแม่ดู
หายไปไหนแล้วไม่รู้อยู่แถวนี้แหละ หายไปไหนแล้วไม่รู้อยู่แถวนี้
แม่มันร้องลั่นเลยเห็นไหมน่ะ เฮ้ยหนูก็จะไปตีมันทำไมอ่ะ
มันคาบมันคาบมันมันวิ่งมันวิ่งคาบมาไง
เอาก็สัญชาตญาณของมันปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวมันหาเนี่ยแหละเจอ ให้มันหาไปลูก
นั่นไงหนูเจอแล้วหนูเจอแล้ว
อ่ะหนูเจออะไรหนูเอามา
อยู่ในซอก ให้หนูอุ้มเลยใช่ไหม
เอามา ไหนอ่ะ
อยู่ในซอกอยู่ในซอก
โอ้นี่นี่นี่อ่ะไปกลับขึ้นไปลูก เอ้ยไปเจอกาแฟอีกกาแฟหยุด ยัง บินได้ไหมล่ะมันเปียกน่ะ ถ้าหนูจับเดี๋ยวแม่มันไม่เอาลูก ไอ้สีไม่เอา เน่ลากสีเงินมานี่ พ่อมาลากหมาไปแล้วเดี๋ยวแม่มันจะได้มาเอาขึ้นไป แม่มันจะลงมาเอาเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมาหนีให้แป๊บนึง เออเดี๋ยวเอาหมาหนีให้
ไหนลูกนกไหน
นั่นอยู่นู่นอยู่นู่นเอ้ยหยุดหยุด ไอ้พ่อเอาหมาไปอ่ะไอ้เน่ช่วยเอาคนละตัวกับพ่อสีเงินไม่เอา
เล่น
เดี๋ยวแม่นกมันก็จะมาบินเอาไปเอาบินเอาลูกเข้าไปเองแหละ ไปเราอ่ะหนีเอาหมาหนีมาทางนี้มาเร็วเดี๋ยวเขาจะบินเอาเข้าไปเอง มาเร็ว ไปผูกเชือกก่อนเลย เดี๋ยวแม่นกก็ลงมาหอบลูกเองนะนะลงมาแล้วเนี่ย ลงมาแล้ว โอ้นกเอี้ยงลูกนกเอี้ยง เอออุ้มเอาลูกแกไป พอพี่ไทยไป ผูก ไป
พริกไทยมัน
เออไม่เหือ ไม่ เดี๋ยวโดน ขึ้นไปยัง
อ๋อรังนกอยู่นู่น
โอ้ยมันตกมาตั้งนานแล้วรังนู้นนะลูก อันนี้น่าน่าจะกำลังหัดบินแล้วตกลงมาเพราะพ่อแม่อยู่ เสียงกันเป็น เขาน่าจะหัดบินอยู่แหละ เอาขึ้นไปยัง
มันคาบเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ธรรมดาเลยลูกสัญชาตญาณเนาะหมากับ
ยังยังไม่คาบ ยังไม่ขึ้น
หมากับไก่หมากับนก หมากับหนู มาดูแม่ดูมือ แย่งนกกับหมาเหรอ
ไม่ได้แย่งนก
ไป
จับปลอกคอเฉย
พอไปไป เออเดี๋ยวแม่แกมารับนะ อยู่นี่แหละไม่ไปทำเขาหรอกสีเงิน ให้เขากลับขึ้น ต้นไม้ไป
มันเมื่อกี้มันคาบลงมาแบบบีบอะแล้วมันก็ขยำ
เออ ยังไม่เป็นไรหรอกนกยังบินได้อยู่ เขายังกระดกกระดกได้อยู่ไป เออ ก็เอาไปดิ อุ้มไปดิไป พากันช่วยกันไป